ครับผมนายปิยบุตร โถมสันเทียะนะครับแผนกเมคาทรอนิกส์ ห้อง4/2ครับ35ครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำชุดจำลองระบบอัตโนมัตินะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยประกอบด้วยกัน2ระบบนะครับ คือ ระบบไฟฟ้าและระบบ pneumatic ครับ ระบบไฟฟ้าประกอบด้วยเบรกเกอร์2โวลต์ครับ power supply 24 โวลต์ครับ รีเลย์24 โวลต์ครับ สวิตช์เปิดติดปล่อยดับ 2 ตัวครับ สวิตช์ selector 1 ตัวครับ สวิตช์ dimmer 1 ตัวครับ encoder สวิตช์แม่เหล็ก 16 ตัวครับ เซนเซอร์ two beam 3 ตัวครับ inductive 1 ตัวครับ diffuse แบบ fiber optic 1 ตัวครับ มอเตอร์ 24 โวลต์แรงกลาง 100 RPM Power Amp 3 สี buzzer ในตัวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นระบบ pneumatic ครับ 1 ครับกระบอกสูบแกนเดี่ยว 2 ทาง 6 ตัวครับ 2นะครับกระบอกสูบ แกนคู่ 2 ทาง 2 ตัวนะครับ ปิดหนึ่ง 3นะครับเวลคอม มีด้วยกัน 2 ตัวนะครับ สูบ ปิงปองกับฝาชิ้นงานนะครับ 4นะครับ solenoid valve นะครับ single coil 5/2 9 ตัวครับ แล้วก็ double coil 5/2 1 ตัวครับ 5นะครับวาล์วศูนย์ ดูดสูญญากาศ pneumatic ครับ แล้วก็ทำซีชิ้นงานนะครับกล่องโลหะ2ชิ้นครับ นี่ครับ กล่องพลาสติก2ชิ้นครับ และกล่องพลาสติกสีดำ2ชิ้นครับ เอาด้วยลูกปิงปองและก็ฝาประกอบชิ้นงานครับ ก็ขอจบการแนะนำแท่งไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเราไปต่อเลยครับ แล้วก็การทำงานนะครับ ค่า ในสภาวะปกตินะครับ เครื่องจักรอยู่ในสภาวะหยุดทำงานที่ผ่านทำงาน หลอดไฟดับครับกระบอกสูบและมอเตอร์ตัวอยู่ในสภาวะ เลี้ยงลงนะครับ นี่ครับ ถ้าเราบิด selector ไฟจะขึ้นนะครับ ไฟสีแดงก็คือเครื่องจักรพร้อมทำงานครับ ไฟสีเขียวก็คือในกระบอกมีชิ้นส่วนงานครับ จะตั้งไว้สักสามงานนะครับ แล้วกดสตาร์ทครับ ถ้าเจอลูกปิงปองก็จะเป็นงานโอเคนะครับ นี่เราตั้งไว้สามงานนะครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ ว่าพลาสติกสีขาวมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ แสดงหนึ่งชิ้นนะครับโอเคครับ ถ้าเกิดว่าครบตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ buzzer จะดังและไฟจะดับหมดครับ buzzer ดังชิ้นงานตามคำสั่งนะครับลบ51 2ชิ้นครับ